สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวอีกแล้วครับ ดูนะคะ รายงานตัววันนี้พร้อมกับกินข้าวเสร็จแล้วครับ แล้วก็พร้อมกับน้องๆครับ น้องๆมาก่อกวนเยอะแยะเลยครับ วันนี้ ตามเคยนะคะ น้องๆมีใครบ้าง ที่เข้ามา มีพี่ถุงมีถุงทอง มีทองทวี ทองคูณ แล้วก็สตูลนะคะ ขาใหญ่ของเราตามเคยค่ะ ตามเคยเข้ามาก่อกวน แล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างที่แกล้งกันอยู่ แกล้งกันอยู่แล้วก็สำรวจสำรวจกันอยู่ค่ะ แล้วบุญมีล่ะลูก อุ้ย ไอ้ลูกชายของแม่เนี่ย บุญมีก็เพิ่งกินข้าวเสร็จครับ หนวดยาว พ่อหนวด พ่อ พ่อหนุ่มหนวดยาวนะคะ พ่อหนุ่มหนวดยาวของเรา หน้าตาสดใสนะคะ หน้าตาสดใสขึ้นทุกวัน เออ เออเลียปากกว้างเลย รูปหล่อของแม่เนี่ย เลียปากกว้างเลยครับ อ้าวแล้วอะไรติด อุ้ย อาหารติด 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 อืม น่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวันนะคะ เขาอะแข็งแรงขึ้นทุกวันเลย มีความน่ารักสดใสกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เอาปิ้มปิ้มอะลูก ปิ้มปิ้มให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ใช่ไหม บุญมีขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รักแล้วก็เป็นห่วงบุญมีนะครับ และคอยเป็นกำลังใจให้บุญมีกับแม่ครับ บุญมีจะต้องแข็งแรงครับ จะต้องเดินให้ได้ครับ อ่ะตัวตึงตัวตึง ตัวตึงของเรานะคะ ทองพูน สำรวจไปทั่วค่ะ เขาตั้งแต่เข้ามาเนี่ย อันนี้ยังเป็นไผ่ ไผ่เหลืออยู่ต้นหนึ่งที่แม่กิ่งซื้อมาวันก่อนเนาะ พอดีเอาไว้ในห้องทำงานต้นหนึ่งก็เลยมีเหลือค่ะ กินกันยังไม่หมดยังพอเล็มกันได้อยู่ค่ะ แต่ถ้าอยู่ข้างในก็คือจะหมดเกลี้ยงไปแล้วนะคะ แม่ก็เอาวางอาหารไว้ให้ แล้วก็น้ำไว้ให้ แล้วก็สำรวจไปเนี่ยค่ะ ทั้งพี่ทั้งน้องเขาอ่า เมื่อกี้สตูลนะคะ สตูลอ้อนแม่ แม่กิ่งยืนอยู่ นางเอาตัวมายื้อ เอาตัวมายื้อตัว ยื้อตัวที่ขาแม่ แล้วก็อ้อน อ้อนมากอ้อนไม้ อ้อนอยากกินขนมเลียค่ะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนเนี่ย สตูล สตูลอยู่ไหนลูก สตูล ไหนช่วยแม่เรียกสตูลสิลูก บุญมีช่วยแม่เรียกสตูลสิ สตูล สตูลแม่เรียก สตูลแม่เรียกสตูลอยู่ไหน ถุงทองนอนเอกเขนกแล้วนะคะนอนสบายๆอ่ะตัวตึงทองพูนลูกน้องไปไหนเห็นสตูลไหมลูก สตูลนอนอยู่มุมริมโน้นเลยนะคะ นอนอยู่มุมริมโน้น ข้างล่างข้างล่างเด็กๆก็ลงไปนั่งไปนอนกันได้นะคะเพราะว่าแม่กิ่งก็กวาดถูแล้วเนาะ เราก็จะมีการกวาดถูทุกวันเหมือนกันค่ะพอมีพวกเขาเข้ามาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับบางทีขนร่วงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องกวาดถูทุกวันเหมือนกันแล้วพวกเขาก็จะเข้าไปนอนนอนข้างในกัน ในห้องนี้ก็มีที่นอนเยอะค่ะมีที่นอนเยอะที่หลบเยอะเอ้า กินข้าวอิ่มก็ทำเป็นตาปรือจะง่วงอะสิเนี่ย ฮะ ง่วงอะลูก ง่วงยัง ง่วงยังบุญมีง่วงยัง อาสาวน้อยสาวน้อยทองทวีสำรวจนะคะสำรวจ มุดตรงโน้นทีตรงนี้ทีค่ะมุดไปทั่วเขาอะ มุดทั่วเหมือนกันอ่ะพี่น้องเขาพี่น้องเขาอ่ะแกล้งกันแกล้งกันสองพี่น้องหยอกกัน เนี่ยค่ะ แสบแสบพ่อตัวแสบของเรา เนี่ยสตูลเห็นพี่เห็นพี่กระโดดเล่นวิ่งมาแล้วอ่ะมาลูกสาวมาลูกสาวมา อ่ะลูกสาวลูกสาวมา เอามาลูกมา เนี่ยค่ะลูกสาว นอนไปนอนมาเล่นไปเล่นมาก็มากินไผ่นะคะ กินอาหารซะลูกไม่เอาไว้ให้หนูกินไง ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะมาอ้อนแม่ อุ้ยมาอ้อนแม่เสียงเอ๊ะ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 นะลูก ดูนะคะ อ้อนมากอ้อนไม้ลูกสาวของแม่กิ่งคนนี้ ไปนอนไหนมาลูก ฮะ ฮะสตูลไปนอนไหนมา นอนตากพัดลมเย็นๆนะคะ ตากพัดลมตากแอร์เย็นๆ กลุ่ม วี ไอ พี ค่ะกลุ่มนี้กลุ่ม วี ไอ พี ก็จะเห็นสตูลตลอดเนาะ ว่าได้อยู่ห้อง วี ไอ พี ตลอดเพราะว่านางขนเยอะค่ะ นางขนเยอะ เริ่มลามมาเรื่อยๆค่ะลามมาเรื่อยๆ ลามมาเรื่อยๆคนโน้นคนนี้ บุญมีก็มองตามน้องอ่ะลูก เอามองตามน้องครับ ไหนไหนอ่าแม่หัน แม่หันที่นอนให้มองน้องนะลูกนะ หรือจะนั่ง แม่กิ่งเปลี่ยนท่าให้นั่งมองน้องๆเล่นกันนะคะ ให้เขาเปลี่ยนท่านั่งบ้างเนาะหลังจากที่กินข้าวเสร็จเนาะ อ๋ออ๋ออ๋อเสียงเสียงได้ยินเสียงลูกสาวไหมคะ เสียงเขาจะเป็นเสียงอย่างนั้นนะคะเสียงสตูลของเรา นั่งมองน้องเล่นเหรอลูก ฮะ นั่งมองน้องเล่นครับ อ่ะตัวแสบตัวแสบมาทางนี้มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว วิ่งเล่นไล่กันนะคะใต้โต๊ะ สนุกกันกับเขาใต้โต๊ะ เล่นเสร็จก็มากิน เล่นเสร็จโอ้ โอ้ยกระโดดขึ้นนะคะทองพูนเนี่ยไม่รู้เลย โอ้ดูนะคะกระโดดขึ้นเลย กระโดดขึ้นบนบนพี่ทองพูนไอพี่บุญมีเลย พี่บุญมีก็ได้แต่หันมองน้องไปน้องมองมาเล่นกันใช่ไหมลูก โอ้ ดีไม่เหยียบผมครับ ดีที่ทองพูนไม่เหยียบพี่นะถ้าเหยียบพี่พี่สู้เลยนะ รู้ไหมลูก ทองพูนเหยียบพี่พี่สู้เลยนะรู้ไหม ตาแป้วเลยนะคะ หางเหิงก็ชูชันเขา เนี่ยพอมีน้องๆเข้ามาอยู่ด้วยเขาก็จะเป็นแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยเนี่ยโอ้ยเบาๆลูกเบาๆเบา ก็จะพากันเล่นกันกระโดดตรงโน้นทีกระโดดตรงนี้ทีมุดใต้ล่างโต๊ะทีอย่างเงี้ยค่ะ พอมีน้องเข้ามาด้วยเหมือนกับว่าเขาก็ไม่หงอยเหงา เขาก็ไม่หงอยเหงาเขาก็จะมีแบบว่า ได้หันมองน้องคนโน้นคนนี้เล่นกันค่ะ ตรงนี้เหตุผลหนึ่งที่แม่กิ่งเอาน้องๆเข้ามาด้วยค่ะเอาน้องๆเข้ามาข้างในด้วยเนาะ เบาลูกเบาเบา หางก็ชี้ตลอดนะคะหางเดี๋ยวนี้ชี้ชี้เก่ง ชี้หางเก่ง คอก็หันไปหันมาได้สบายค่ะ งั้นคลิปนี้บุญมีรายงานตัวแค่นี้ก่อนนะครับ บุญมีพาพามาดูความซนของน้องๆด้วยครับ จะขยับขาเลยลูกขยับขาไหมอ่ะแม่ปลาออกให้จะได้ขยับขานะลูกนะ ปลาออกให้นะคะจะได้ขยับขา ไหนๆก่อนก่อนจะจบคลิปนี้ขยับขาโชว์พ่อแม่ เอฟ ซี ก่อนลูก เร็ว ก่อนจะขยับขาขยับเอ้ยก่อนจะจบคลิปขยับขาก่อน ขยับขาก่อน ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวรอคลิปหน้าก็ได้แม่ เดี๋ยวพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี รอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวบุญมีจะขยับขาให้ดูครับ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ